ราคาของเหรียญ USDT นะครับก็ถูกเทกระจาดนะครับเนื่องจากคนกลัวนะครับที่รัฐบาลจีน มาต่อต้าน bitcoin นะครับเพื่อจะเอาเหรียญ USDT นะครับไปแลกกับ หยวนหรือเงินหยวนนั่นเองนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับและการร่วงครั้งนี้นะครับก็ เกินนะครับเรื่องของทฤษฎี Stablecoin นะครับในการถือของเมื่อยามที่คริปโตเป็นสีเลือดนั่นเองเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดหลังคลิปนี้นะครับว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามในคอนเทนต์ของเหรียญ USDT กันนะครับหรือ Stablecoin นะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเหรียญ Stablecoin ตอนนี้นะครับทฤษฎีอะไรในการเทรดนะครับก็ต้องพักไว้ก่อนนะครับเนื่องจากเหรียญ Stablecoin นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ในภาวะของ การแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับก็หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ตลาด cryptocurrency นะครับมีปัญหาความผันผวนค่าเงินของสกุลพวกดอลลาร์นะครับและค่าเงินต่างๆก็จะแข็งขึ้นและคนส่วนใหญ่ที่ถือครองในเหรียญพวกนี้นะครับ Stablecoin ก็จะเอาเงินเหล่านี้ไปแลกนะครับเพื่อจะทำกำไรในช่วงวิกฤตนะครับหรือช่วงของคริปโตขาลงนั่นเองนะครับแต่เหรียญ USDT วันนี้นะครับเนื่องจากว่าโดนทางจีนฟันหัวแบะเลยนะครับคือว่าทางรัฐบาลจีนได้ออกมาต่อต้านนะครับโดยเฉพาะการขุด bitcoin นะครับเพื่อจะลดนะครับต้นทุนและการใช้พลังงานในครัวเรือนนะครับในมณฑลเสฉวนนั่นเองนะครับโดยเรื่องนี้นะครับก็ทำให้การแห่ขายในเหรียญ USDT ในแพลตฟอร์มหนึ่งของประเทศจีนเนี่ยก็ปั่นป่วนและสร้างกระแสแบบแง่ลบอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะก่อนหน้านี้เมื่อประมาณวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับในเวลาประมาณ 4 ทุ่มของประเทศจีนนะครับสภารัฐของจีนน่ะหน่วยงานรัฐบาลกลางของประเทศได้เผยแพร่การรายงานการประชุมนะครับ ซึ่งจัดทำโดยคณะกรรมการพัฒนาเสถียรภาพทางการเงิน นะครับในเวลาประมาณ 4 ทุ่มของประเทศจีนนั่นเองนะครับที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปราบปรามการขุด bitcoin และกิจกรรมการซื้อขายนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งความพยายามของคณะกรรมการในการป้องกันความเสี่ยงทางด้านการเงินนั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าเนี่ยไม่ใช่ ครั้งแรกนะครับที่รัฐบาลจีนเนี่ยออกมาต่อต้านนะครับการขุด bitcoin นะครับอย่างบ้าคลั่งอย่างก้าวร้าวเลยทีเดียวนะครับรัฐบาลจีนทำมาแล้วหลายครั้งนะครับในช่วงต้นปีในช่วงที่มีการแจก เงินนะครับของสหรัฐอเมริกาในช่วงของโจไบเดนนะครับที่ ออกนะครับและพิมพ์เงินธนบัตรนะครับพวกUS ดอลลาร์นะครับเพื่อมาเยียวยาในช่วงโควิดนะครับช่วงนั้นจีนก็ ตีรันฟันแทงกับ เงินสกุลดิจิตอลนะครับอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับทำให้นักขุดและนักเทรดเนี่ย ต่างพากันตกใจนะครับและก็ทำการขาย นะครับ เหรียญ USDT ออกไปนะครับถ้าโดยสรุปประมาณนี้นะครับไม่ได้ขายนะครับแต่เปลี่ยนนะครับเงินหยวนผ่านแอปอันหนึ่งของจีนนะครับชื่อ OTC นะครับก็ได้เหรียญ USDT ลดลงไปอย่างรวดเร็วนะครับถึงแม้ในบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับแต่เหรียญนี้ก็ยังขึ้นนะครับและก็ในส่วนหนึ่งนะครับเขาได้รายงานอย่างนี้นะครับในประมาณหลัง 4 ทุ่มเนี่ยตามเวลาท้องถิ่นนะครับราคาของเหรียญ ST OKB และ BNB Token แลกเปลี่ยนของ Huobi OKEX นะครับและ Binance ได้ลดลง 17 19% และ 10% ตามลำดับนะครับ ภายหลังการร่วงลงจากราคานะครับที่มีขึ้นอย่างต่อเนื่องในวันถัดๆมาในขณะเดียวกัน Bitcoin และ Ethereum นะครับก็ลดลงประมาณราว 10% ในไม่ช้าหลังจากข่าวได้ รายงานนะครับแต่หลังจากนั้นก็เด้งกลับมาที่ประมาณ 30,000 ลง 10% ในไม่ช้านะครับหลังจากที่ผมได้รายงานอยู่นี่นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับก็เด้ง กลับมาที่ประมาณ 37,000 ดอลลาร์นะครับและ 2,300 ดอลลาร์ตามลำดับนะครับนอกจากนี้ ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับที่ข่าวได้ถูกรายงานตามสื่อนะครับในหลักๆของประเทศจีนนะครับอัตราราคาการแลกเปลี่ยนระหว่าง USDT กับเงินหยวนผ่านแอปอันหนึ่งที่ชื่อว่า OTC ก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับนั่นหมายความว่านักเทรดในจีนนะครับกำลังแห่ liquidate นะครับเหรียญ USDT ของพวกเขาเพื่อขายเป็นเงินหยวนนะครับผ่าน แอป OTC นะครับหรือกระดานของ OTC นั่นเองนะครับเนื่องจากความกลัวในเรื่องของความไม่แน่นอนของรัฐบาลจีนนั่นเองครับโดวี่วานนะครับหุ้นส่วนผู้ก่อตั้ง Primitive นะครับ Ventures นะครับกล่าวใน Twitter ว่าเธอน่ะรู้จักคนงานเหมืองรายใหญ่ 2-3 รายที่เทขายเหรียญของพวกเขา จากในช่วง 6 โมงที่ผ่านมานับตั้งแต่ข่าวและขายอย่างไม่ลดละเลยทีเดียวนะครับ ราคาแบบของ Real Time นะครับของ 1 USDT โดยโต๊ะทำงานของ OTC และ Huobi OKEX นะครับและ Binance ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 6.33 หยวนนะครับแต่ลดลงจาก 6.5 ไปแตะที่ระดับ 6.2 หยวนในเวลาเที่ยงคืนของวันเสาร์ตามเวลาของประเทศจีนนะครับปัจจุบันอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ1 USD นะครับก็อยู่ประมาณ 6.44 หยวนก็ประมาณ1ดอลลาร์ก็เท่ากับประมาณ 6.44 หยวนนะครับในขณะเดียวกันข้อมูลนะครับเหล่านี้ก็ได้เห็นว่าอัตราแรงขุด bitcoin เนี่ยในตลาดแบบเรียลไทม์ที่เชื่อมกับกลุ่มการขุด bitcoin รายใหญ่ ที่มีการลดลงเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางในเวลา 24 ชั่วโมงนับตั้งแต่กล่าวมานะครับก็มีการหลุดออกไปบ้างนะครับบางเจ้า และอย่างไรก็ตามนะครับกลุ่มนักขุด bitcoin ของฮูโรบินะครับได้เพิ่มขึ้น 29% เลยทีเดียวในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โดยรวมแล้วอัตรานะครับ hash ของ Bitcoin ลดลงอย่างมากตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากไฟฟ้าในเสฉวนของประเทศจีนกำลังเผชิญกับข้อจำกัดทางด้านพลังงานนั่นเอง นะครับเราจะไปทำการวิเคราะห์กันทีละประเด็นนะครับในเรื่องนี้นะครับว่า เรื่องของ การที่จีนออกมาแบนนะครับในตลาด cryptocurrency นะครับและการเทขาย USDT นะครับมีนัยยะว่าอะไรบ้าง ประเด็นแรกนะครับ ผมได้ทำคลิปที่แล้วนะครับว่าอันนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ประเด็นของรัฐบาลเข้ามาควบคุมราคา cryptocurrency อย่างเดียวนะครับการที่ คนที่ชอบในเหรียญ cryptocurrency นะครับก็มีส่วนได้ส่วนเสียในกับรัฐบาลนะครับน่าจะเป็นรายใหญ่พอสมควรนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับไม่ได้ สรุปในรายงานข่าวอะไรเป็นข้อมูลสมมติฐานนะครับนั้นเรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นไปได้ว่านักลงทุนรายใหญ่พยายามที่จำกัด เหรียญนะครับของ Bitcoin ที่เข้ามาในตลาดมากเกินไปนะครับเพื่อทำให้ Bitcoin เนี่ยเริ่มที่จะมีราคาแพงขึ้นนะครับในเวลาอันสั้นที่สุดนะครับเพื่อการที่เขาเนี่ยทุบราคา bitcoin ในตลาดนะครับแล้วก็สร้างปัญหาแล้วรอยร้าวต่างๆในราคา bitcoin ในตลาดเนี่ยนะครับ เพื่อจะทำให้เข้าไปซื้อของถูกนะครับอันนี้ก็เป็นเกมอันหนึ่งนะครับในการซื้อของถูก และการที่ เขาจะพยายามให้ราคา bitcoin เนี่ยมัน ดีดขึ้นไปเร็วขึ้นนะครับฉะนั้นเขาต้องกำจัดและลด การผลิตราคา bitcoin ในตลาด สักระยะหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ราคา bitcoin ในตลาดเนี่ยพุ่งกลับไปจุดเดิมซึ่งตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงของ 50,000 ดอลลาร์ถึง 60,000 ดอลลาร์ และอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ราคาของ bitcoin นะครับจะดีดขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดมีตัวแปรมีข่าวเพิ่มนะครับในการยกชู bitcoin นะครับในการชูประเด็น bitcoin ราคา bitcoin ก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอย่างรุนแรงอีกประเด็นที่2นะครับเกี่ยวกับเหรียญ Stablecoin นะครับธรรมดาเหรียญ Stablecoin นะครับเขาจะสะสมหรือว่าจะใช้นะครับ ในตอนที่ราคาคริปโตเป็นขาลงนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังดูในของราคากระดานในประเทศไทยนะครับก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับในหลายๆอันเลยนะครับใน USDT เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 33.14 นะครับตามเงินสกุลของดอลลาร์นะครับดังนั้น เกมเรื่องของ Stablecoin เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเทขายในครั้งนี้เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องของ การที่ประเทศจีนนะครับแบน bitcoin แต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเรื่องของการเก็งกำไรในเหรียญ Stablecoin นะครับสำหรับใครที่เก็งกำไรในเหรียญ Stablecoin นะครับ ก็ถ้าโดยปกตินะครับเขาก็ไม่ให้เก็งกำไรตรงนี้นะครับเพราะเหรียญ Stablecoin จะแตกต่างกับเหรียญพวกเหรียญ cryptocurrency ตระกูลพวก bitcoin เหรียญตระกูลพวก Altcoin เหรียญตระกูลพวกมีมนะครับ พวกนี้จะแตกต่างกันนะครับฉะนั้น ผมได้ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ Stablecoin นะครับก็มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับว่าคุณจะเก็งกำไรในเหรียญ Stablecoin ทำยังไงให้คุณเนี่ยได้กำไรในเหรียญ Stablecoin นี่ที่จะได้กำไรมากที่สุดนะครับ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าเหรียญ Stablecoin เนี่ยไม่ใช่เป็นเหรียญที่คุณเก็บนะครับหรือว่า เอามาในการเทรดเพื่อคุณจะได้กำไรมากที่สุดแต่เหรียญ Stablecoin ส่วนใหญ่เขาจะใช้นะครับในช่วงเวลาที่ เป็นช่วงที่ Bitcoin ขาลงนะครับและเขาเนี่ย นะครับจะคาดการอยู่แล้วนะครับว่า ช่วงไหนที่สินทรัพย์นะครับที่มีความเสี่ยงสูงเป็นช่วงขาลงนะครับฉะนั้น ช่วงนั้นนะครับจะเป็นช่วงที่ พวกเงินสกุลนะครับท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะเงินอย่าง US ดอลลาร์นะครับก็จะแข็งแกร่งขึ้นหรือแข็งแรงขึ้นเป็นระบบกลไกทางการเงินและการเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะครับเมื่อสินทรัพย์มีราคาต่ำลงนะครับค่าเงินก็จะสูงขึ้นนะครับฉะนั้นเหรียญ Stablecoin ก็อาจจะเป็นช่องทางและเป็นคำตอบนะครับของนักลงทุนฉะนั้นเหรียญ Stablecoin นะครับถึงมีการขายอย่างคับคั่งนะครับในประเทศจีนโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม ของประเทศจีนอันหนึ่งนะครับอย่างคับคั่งเลยนะครับเพื่อนักลงทุนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเก็งกำไรเพื่อได้กำไรจาก bitcoin นะครับเขาก็หันไปเล่น Stablecoin นั่นเองเป็นกฎการลงทุนนะครับที่เหมือนกับ สินทรัพย์ในโลกปัจจุบันนะครับว่ามีช่วงหนึ่งนะครับที่เกิดปัญหาเศรษฐกิจมากๆนะครับคนก็ถือ ทองคำเอาไว้นะครับเพื่อจะเก็งกำไรนะครับแล้วก็ทำให้ ลดความเสี่ยงต่างๆนะครับในการโจมตีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อหรือค่าเงินนั่นเองนะครับนั้น พอเวลาที่ดอลลาร์นะครับเป็นช่วงขาขึ้นของดอลลาร์ทองคำก็จะตกนั่นเองนะครับฉะนั้นเมื่อ คนนะครับหรือว่าคนที่เป็นนักลงทุนต่างๆนะครับลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้นะครับเขาก็จะมีการโยกย้ายนะครับในการลงทุนเสมอแต่เมื่อภาพเป็นของ cryptocurrency นะครับก็จะมีเหรียญ เป็น2ประเภทด้วยกันนะครับที่นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเขาจะชอบมากๆเลยนะครับ1คือเหรียญ Stablecoin นะครับแล้ว2นะครับก็จะเป็นพวก Bitcoin Altcoin อะไรพวกนี้นะครับตามกำลังเงินและความชอบของเขาเองนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Bitcoin นะครับช่วงไหน Bitcoin ราคาลงนะครับเขาก็จะมีการเทขายเหรียญ USDT เป็นจำนวนมากนะครับเพื่อทำการ ชดเชยกับกำไรนะครับของ Bitcoin นั่นเองที่เขาสูญเสียไปนะครับดังนั้นเกมเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับเขาต้องการที่จะได้เงินทุนคืนนั่นเองนะครับถ้าสรุปเป็นโดยนัยยะประมาณนี้นะครับส่วนประเด็นที่3นะครับคือ เนี่ยนะครับจะเป็นเวลาขาขึ้นของตลาด cryptocurrency แล้วนะครับ การ ที่ตลาด cryptocurrency นะครับอยู่ในช่วงขาลง ใกล้ๆแล้วนะครับจะหมดไปนะครับผมเชื่อน่าจะเป็น 25 27 นะครับปลายเดือนนี้นะครับก่อน ต้นเดือนนะครับราคาของ cryptocurrency นะครับในตระกูลพวก bitcoin Altcoin อะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นช่วงขาขึ้นแล้วและตอนนี้นะครับเราก็มานั่งลุ้นกันว่าขาขึ้นครั้งนี้นะครับจะเป็นขาขึ้นแบบบ้าคลั่งหรือบ้าระห่ำหรือ เป็นสีเขียวนะครับหรือการลงทุนในครั้งนี้ของคุณเนี่ยจะคุ้มค่ามากหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าใครเก็บโอกาสนะครับในการช้อนซื้อ เหรียญ cryptocurrency นะครับในช่วงขาลงให้ดีนะครับจะ ตลาดให้แม่นยำนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความได้เปรียบในช่วงเวลาในการลงทุนครั้งนี้เป็นอย่างมากมายมหาศาลเลย และสำหรับวันนี้นะครับ เราฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกันนะครับ และฝากกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin และ cryptocurrency นะครับ ในทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ฝากนะครับที่จะ เรามี 4 ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ และ Line กลุ่มนะครับ โดย Line กลุ่มเราชื่อ Line ว่า Cryptocurrency Community นะครับ สามารถเข้าไปนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าเกิดไม่เจอสามารถไปค้นหาในแถบชุมชนได้นะครับ เราทิ้งไว้ QR code ไว้นะครับ URL เอาไว้ด้วยนะครับ 2 ทางด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอก็โพสต์ลงมาใต้ YouTube นี้ก็ได้ หรือว่าเข้าไปทักกับผม ในเพจเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ